สวัสดีนะทุกคน คุณเขาตื่นแต่เช้าเลยนะ
พี่โต้ง
เพราะว่าวันนี้คุณเขาจะพาลูกสาวไปเที่ยวนะทุกคน คุณเขาพาลูกสาวไปที่ เอส ดับเบิลยูที
ไนล่า
Land Camp นะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะทุกคนแล้วไนล่าคือดูมีความสุขมากเลยนะทุกคน
ไนล่าเดินเพลินเลยนะลูก ไนล่า เดินไม่สนพ่อเลยนะจ๊ะ บรรยากาศดีมากนะครับมาเลยนะครับ เอส ดับเบิลยู ที Land Camp นะครับไนล่า ไนล่า
แล้วโกบอยก็ไปด้วย เราไม่แน่ใจว่าจะมีถ่ายงานลงที่ช่องหรือเปล่านะ แต่ว่าโกบอยไปถ่ายคลิปกินกับโกนะทุกคน ยังไงก็รอติดตามกันด้วย แล้วพอกลับจากนครปฐมนะทุกคน คุณเขาไปไลฟ์กับเมาส์ด้วย ฮามากสองพี่น้องเจอกันฮาตลอด
วันนี้พี่เมาส์ ทดลองใจให้ไปช่วยขายของ ใน TikTok แล้วพี่เมาส์ให้ค่าเหนื่อยเป็นอะไรดูซิ
ของส้ม
เปิดดูซิข้างในคืออะไร
ทาดา
โอ้โห
ทาดา
เรือนเท่าไหร่เนี่ย
แหม
ดีใจหรือเปล่าพี่เมาส์ให้ ใส่โชว์ดิ โอ้โห
ไม่กล้าใส่เลย
เมาส์กับสปอยนะครับ ให้นาฬิกาน้องรันนะครับแสนหก โอ้โห
น่ารักมาก
โอ้ย
เดี๋ยวหนูจะตั้งใจทำงาน
ต้องจะทำงานนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะมาช่วยไลฟ์ทุกอาทิตย์
อ่ะไปเดี๋ยวค่อยดูของโต้งดูคุณคุณโต้งก็ได้ใช่ไหมครับคุณโต้ง
ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณนะคะ
วันนี้นะครับผมจะมาบอกเคล็ดลับการหาเงินล้านของผมนะครับ เอฟ ซี ใครที่อยากได้เงินล้านนะครับพนมมือขึ้นมาแล้วก็ท่องคาถาเงินล้านตามผมนะโม โอ้โหนั่นโก้จริงๆตื่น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 นั่นมันเอาไปแล้วเอาใหม่นะโม รวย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 นั่นชนอีกรถจะชนนะเมื่อกี้จะชนตะกล้องอ่ะ มึงให้กูมาเต้นทำไมคาถาเงินล้านพี่เอาไหมพี่แม็กนะโม เลยแป๊ะแป๊ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม
เอฟ ซี เชื่อผมเถอะการหาเงินล้านนะมันไม่ต้องไปต้องไปเต้นอะไรเหมือนที่ไอ้วลิตบอกหรอกง่ายๆเลยนะครับดื่มเนสกาแฟเข้มสุดขั้วแล้วไปทำงานกันเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะไปซื้ออีกสองกระป๋องผมหนึ่งกระป๋องและให้โต้งคลองเตยอีกหนึ่งกระป๋องจะได้ตื่นแล้วก็ออกไปทำงานกันแม่ครับสวัสดีครับแม่จ๋าเอาเนสกาแฟจ้าสามกระป๋องจัดมาให้หมดเลยโต้งมาดื่มกับผมเมื่อวันนี้เรามีงานกันต่อ
ครับผม ครับ
ยาวๆพี่จะได้ทำงานแบบว่าตื่นๆหน่อยโหดูลุ้นเงินล้านด้วย
ครับผม ดูตาดิ หมดกระป๋อง
อืมโอ้โหเป็นไงตื่นเข้มสุดขั้ว นี่เลยครับเนสกาแฟกระป๋องโรบัสต้าแบล็กโรสเข้มสุดขั้วกาแฟคั่วสุดเข้มโรบัสต้าเข้มถึงใจกาแฟโรบัสต้าที่เข้มที่สุดและอร่อยที่สุดในตลาดหาซื้อก็ง่ายตามร้านค้าทั่วไปก็มีคุณโต้ง
ครับ
นะโม ไปรวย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 แปะแปะรวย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 แปะแปะ
แล้วอันนี้ก็คือเก็บตกจากวันที่ไปดรีมเวิลด์นะทุกคน ยังไงก็รอติดตามด้วย ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย